โรงเรียนเลิงถ่อนโนนสมบูรณ์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขต 2 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2489 บนพื้นที่ 60 ไร่ สถานที่ตั้งเลขที่ 200 บ้านเลิงถ่อน หมู่ 4 ตำบลหนองหญ้าไซ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนที่บริการนักเรียน 3 หมู่บ้าน ดังนี้ 1. บ้านเลิงถ่อนหมู่ที่ 4 2. บ้านเลิงถ่อนหมู่ที่ 9 และ 3. บ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ 5 ผู้อำนวยการโรงเรียนเลิงถ่อนโนนสมบูรณ์ นายสัญญาศรีริ่ง บุคลากรทั้งหมดของโรงเรียน รวมทั้งหมด 27 คน รับราชการครู 14 คน ครูผู้ทรงคุณค่า 1 คน พนักงานราชการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์ 6 คน นักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา รวมทั้งหมด 39 คน จำนวนนักเรียนระดับประถมศึกษา รวมทั้งหมด 113 คน จำนวนนักเรียนระดับมัธยมศึกษา รวมทั้งหมด 46 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 198 คน กิจกรรมของโรงเรียน โรงเรียนในโครงการด้วยรักและห่วงใย ในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนต้นแบบ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน โรงเรียนต้นแบบการเรียนการสอนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง 1. การปลูกพืชผักสวนครัว 2. การทำนาข้าว 3. การปลูกหวาย 4. การเลี้ยงวัว 5. การเลี้ยงไก่ไข่ 6. การเลี้ยงไก่ดำภูพาน 7. การเลี้ยงเป็ดและไก่งวง 8. การเลี้ยงหมูขุน 9. การเลี้ยงหมูป่า 10. การเลี้ยงปลา 11. โครงการอาหารกลางวัน 12. น้ำส้มควันไม้ และ 13. การปลูกกล้วยน้ำว้า โรงเรียนต้นแบบสหกรณ์ การจัดทำบัญชีสหกรณ์นักเรียน ด้านการบริหารการจัดการการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย ระดับโรงเรียน 67.98 ระดับเขตพื้นที่ 54.61 ระดับจังหวัด 55.05 ระดับประเทศ 55.90 รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับโรงเรียน 68.93 ระดับเขตพื้นที่ 35.65 ระดับจังหวัด 37.44 ระดับประเทศ 37.50 รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับโรงเรียน 65.21 ระดับเขตพื้นที่ 38.83 ระดับจังหวัด 39.82 ระดับประเทศ 39.93 รายวิชาภาษาต่างประเทศ ระดับโรงเรียน 63.21 ระดับเขตพื้นที่ 35.47 ระดับจังหวัด 38.54 ระดับประเทศ 39.24 1. จัดระบบโครงสร้างหลักสูตร เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เห็นจากคะแนนโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ปีการศึกษา 2562
ค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกวิชา รายวิชาภาษาไทย ระดับโรงเรียน 60.68 ระดับเขตพื้นที่ 55.04 ระดับจังหวัด 52.09 ระดับประเทศ 54.42 รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับโรงเรียน 60.00 ระดับเขตพื้นที่ 30.28 ระดับจังหวัด 28.78 ระดับประเทศ 44.04 รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับโรงเรียน 49.05 ระดับเขตพื้นที่ 36.43 ระดับจังหวัด 35.39 ระดับประเทศ 36.10 รายวิชาภาษาต่างประเทศ ระดับโรงเรียน 47.47 ระดับเขตพื้นที่ 29.10 ระดับจังหวัด 28.76 ระดับประเทศ 29.45 1. จัดระบบโครงสร้างหลักสูตร เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เห็นจากคะแนนโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ปีการศึกษา 2562
ค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกวิชา ผลงานที่ภาคภูมิใจ โครงการด้วยรักและห่วงใยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์เคยเสด็จเยี่ยมโรงเรียน 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 22 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2537 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 18 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2545 ครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2561 โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศ โครงการการประกวด ศูนย์การเรียนรู้ การทำเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ครบวงจร ภายใต้โครงการ ขยายผลองค์ความรู้ การทำเกษตร ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในปีพุทธศักราช 2562